สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำป้าเดือน ป้าเดือนกินข้าวกับหมากม่วงกับอันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่กับข้าวป้าเดือน อันนี้หมากม่วงหมากม่วงเอิกล่องกับหมากม่วงอันน้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวกล้อง แล้วก็มีต้มจืดนำเนาะค่ะเนาะ กินกับป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ กินข้าวรอบดึก เฮ็ดเวียกแล้วก็เลยมาแต่สิกินข้าวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจ้าเสือบ่มาเลยพี่น้อง เปิดพัดลมก่อนร้อน รอบดึกเจ้าเสือบ่มาเลยมื้อนี้ มาตั้งแต่ตอนหัวค่ำกลับไปแล้ว ตอนหัวค่ำเขามาอยู่ อันนี้ข้าวเหนียวเอาไว้ท่านึ่งมื้ออื่น กินข้าวกล้องเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกล้อง ข้าวมีวิตามิน มีวิตามินต่อร่างกาย ข้าวกล้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เป็นออกคือข้าวก่ำบ้านเรานี่ล่ะ อันนี้นายป้าเดือนให้บักม่วงมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำ น้ำดอกไม้สีเหลืองเหลือง อันเหลืองอันนี้เหลืองอ่อนอ่อนนี่เป็นนั่นบักม่วงเอิกล่องเด้อค่ะเด้อ นี่บักม่วงเอิกล่อง กินแซ่บแซ่บหอมหอม นี่บักม่วงเอิกล่อง อันนี้จั่งค่อยเป็นนั่น ต้มจืด ต้มจืดแครอทเนาะค่ะเนาะ ใส่กระดูกหมูก็ใส่หัวไชเท้านำ แซ่บแซ่บกับป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ มากินข้าว ป้าเดือนละว่าแม่นนั่น บ่ บ่ลืมมื้อลืมวันเนาะ มื้อ มื้ออื่นเป็นมื้อวันแรงงานเนาะค่ะเนาะ วันแรงงานแห่งชาติ ว่าแต่รู้จักว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติ ป้าเดือนว่าสิส่งกระเป๋าให้พี่น้องเราวันจันทร์ก็สิบ่ได้ส่งดอก เพราะว่ามันเป็นวันแรงงานแห่งชาติ ก็สิได้ไปส่งพู้นล่ะวันอังคารพู้นเนาะค่ะเนาะ วันอังคาร ป้าเดือนลืมมื้อลืมวันขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อค่ะเด้อว่าสิส่งวันจันทร์หั้นนะ คือบ่ได้ส่งวันจันทร์ส่งวันอังคารเนาะค่ะเนาะ ส่งวันอังคาร เพราะว่าป้าเดือนนั้นลืมมื้อลืมวัน บัดเพิ่นมาบอกว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติ จั่งค่อยรู้จัก ตั้งแต่ ตั้งแต่ อั่น ฉลากรัฐบาลก็ไปออกวันที่สองเนาะค่ะเนาะ วันที่หนึ่งบ่ออก เพราะว่าเป็นวันแรงงานเขาก็สิไปออกวันที่สอง อันนี้น้ำดอกไม้ บ่มีอั่น ข้าวเหนียวมูนกินกับดอกแต่ว่ากินกับอั่นข้าวสวยเอาเนาะค่ะเนาะข้าวสวยก็กินแซ่บ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวสวยก็แซ่บ ป้าเดือนมักกิน นะนี่อกอกล่องเด้อค่ะเด้อเขาสิเนื้อบ่คือกันเนาะ อกล่องสิเป็นเนื้อแบบนี้ นี่อกล่องพี่น้อง เหลืองต่างกัน นี่น้ำดอกไม้สองคนนี่ก็โอ้ยสองอันสองอัน อันพันนี่ก็กินนั่น กินแซ่บแตกต่างกันอันนี้ก็หอม หอมนวลๆหวานๆเนาะ น้ำดอกไม้ก็หอมคือกันแต่หอมคนละแนว หวานเย็นคักแม่นอันนี้ อันนี้กลิ่นหอมหวานเย็นคัก รสชาติคนละรสเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็กินแซ่บคือกันเบิดเทิงอั่น สองพันนี่ล่ะ แล้ว แล้วแต่ผู้ใดมักกินรสใดเนาะ แต่ว่าป้าเดือนมักกินเบิดซุรสล่ะมันแซ่บ กินง่ายง่ายอยู่ง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะบ่ได้อั่น ยากอิหยังดอก กินกับข้าวง่ายง่ายป้าเดือน ป้าเดือนก็สิจบไลฟ์ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเพื่อนใหม่มาก็ช้าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อมากินข้าวกับป้าเดือน ป้าเดือนได้อั่นของโปรดแล้วคือหมากม่วงสุกเนาะค่ะเนาะ กินกับก็สิมีอั่นต้มจืดนำ เป็นอาหาร ได้เทิงโปรตีนได้เทิงอั่นรสหวานเบิดซุแนวเลยได้เทิงข้าวกล้องพี่น้องเอ้ย อาหารมื้อนี้ครบ ป้าเดือนก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ โชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงซุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ